อยากได้อะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านยายติ๊กเพื่อนของมนเอง ตอนแรกกะจะเปิดเล่นๆ แต่ว่าดันขายดี ก็เลยมีตั้งหลายสาขา
อืม ดูก็น่าทานดีนะมีเยอะแล้วเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มกันแล้วกันแค่เห็นพี่น้องมาอยู่รวมกันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ย พ่อก็ชื่นใจแล้ว ว่าแต่เนตรล่ะเริ่มงานแล้วมีอะไรที่มันติดขัดหรืออึดอัดมั้งไหม
คุณพ่อวางรากฐานมาดีนี่ไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะ แต่มีอย่างหนึ่งที่เนตรไม่เข้าใจ
อะไร
คือเรื่องของการย้ายคนในทีม VIP พี่เห็นว่าจากมีคำสั่งย้าย รินไปที่ภูเก็ต แล้วอยู่ๆก็ยกเลิก ดูโลเลไม่สมกับเป็นจักรเลยเนาะ
ทีแรกทางภูเก็ตเนี่ยต้องการคนเก่งๆไปช่วยงาน แต่ผมมาคิดทบทวนดูแล้วเนี่ย รินเขาต้องรับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆสำคัญอีกเยอะ ผมก็เลยยกเลิกคำสั่ง
แน่ใจนะว่าทีม VIP ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีหรอกครับ
พี่ไม่ได้ถามจักร พี่ถามลิตา <laughs> ต้องถามคนในทีมเดียวกันถูกไหมลิตา รินก็มีปัญหาอะไรหรือเปล่าจ๊ะ บอกได้นะ
ไม่มีค่ะ
ก็ผมบอกพี่เนตแล้วไงว่าทีม VIP ของผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ รินเขาก็ตั้งใจทำงานผมอย่างเต็มที่ พี่เนตไม่ต้องเป็นห่วงผมหรอก แต่ผมเห็นพี่เนตรพยายามตีสนิทกับริน หรือว่าต้องการจะดึงคนของผมไปเป็นคนของตัวเอง
<laughs> ก็ว่าแล้วเชียวว่าประธานมือใหม่อย่างพี่เนตรเนี่ยจะมีใครมาทำงานให้ ที่แท้เนี่ยก็จ้องจะจับเอาคนจากทีมอื่นไปเป็นทีมของตัวเอง ร้ายไม่เบานะพี่เนตร
รู้ทันนะ
<laughs> เรามาดูกันสิครับว่าคนที่เป็นประธานเนี่ยแต่ไม่มีคนทำงานให้ จะสามารถรักษาตำแหน่งได้นานแค่ไหน
อืมพูดจาหยอกล้อกันเล่นเหมือนตอนเด็กๆเลยนะทั้งรู้ใจแล้วก็รู้ทันกัน สมและที่เกิดมาเป็นพี่น้องคลานตามกันออกมา
คุณพ่อทานเยอะๆนะคะ
อืมอ้าว
ทานปลาหน่อยนะมา